สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ Internet Cafe Simulator ใน part ที่ 2 กับช่องของเจมส์กรอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาต่อกันใน part ที่ 4 นะ ซึ่งใน part ที่ 1 กับ2เนี่ยมันมีปัญหาเว้ยนี่ผมต้องขอยอมรับแล้วก็สารภาพตามตรงว่ามีปัญหาถึง part ที่ 4 แหละจริง ๆ แล้วอ่ะผมบันทึก save เล่นใหม่ให้มันไปหยุดอยู่ที่ part ที่ 3 ที่เราเล่นกันเมื่อรอบที่แล้วนะครับผมไม่อยากจะปล่อยวิดีโอที่มีเสียงมีปัญหาไปอีก part หนึ่งก็เลยยอมเล่นแล้วก็อัด save มาใหม่นะตอนนี้เราหยุดทุกอย่างอยู่ที่ part ที่ 3 ยกเว้นอย่างเดียวเลยคือกระเป๋าเป็นกระเป๋าที่มันต่างจาก part ที่ 3 ที่เราดูไปล่าสุดนะ นี่ผมก็เล่น save ใหม่หลายอย่างเลย โอเค วันนี้เนี่ยเราตั้งใจนะครับที่จะมีคอมพิวเตอร์แรงๆ ขอแบบ RGB เต็มๆ สักหนึ่งเครื่องแล้วกัน แล้วก็ห้องครัวกับพ่อครัวแล้วก็ maid คนเสิร์ฟอาหารประมาณนี้เป้าหมายของเราวันนี้นะครับไปเดี๋ยวไปร้านเกม โอเค เดี๋ยวก่อนเข้าร้านนะครับ แวะทานอาหารสักนิดนึงน่าจะไม่ผิดนะครับใน part ที่แล้วเราจบไปที่การที่ไปฆ่าไอ้โดนัลด์ดักนะไอ้หน้าเขียวนะครับ แล้วก็ทำการระเบิดบึ้มร้านชั้น 2 ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นี่ร้านเกมเราเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลยนะ นอกจากว่าคอมผมไม่ได้ใช้คอมมือ 2 แล้ว ผมเปลี่ยนทุกอย่างเป็นคอมที่ซื้อจากร้าน แล้วก็มีเพย์ทุกอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเปลี่ยนจากไอเนี้ยเป็น Z-Box ประมาณนี้ที่มันต่างจาก part ที่แล้วแล้วก็เรื่องของกระเป๋าครับโอเค เดี๋ยวผมทำการเปิดร้านครับเดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อนดิลืมเปิดไฟได้ยังไงเนี่ยเราเจ้าของร้านเกมภาษาอะไรอ้าวเปิดไฟชึ่งๆแล้วก็ทำการเปิดคอมครับมันต้องแสบตามากๆแน่หลบเอาหน้าหลบก่อน <laughs> อ๋อใช่ครับผมอัปเกรดเรื่องของคีย์บอร์ดกับเมาส์เป็น RGB แล้วก็ใส่ RGB ไฟร้านด้วยเห็นไหมโอ้สุดยอดเลย part นี้คือมีอะไรที่ขยับขยายไปเยอะนะครับแล้วก็มีนี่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 มีนี่มีนี่นี่เก้าอี้ gaming แบบเบิ่มเบิ่มเรามาดูกันซิว่าตอนนี้เรามี money อยู่เท่าไหร่ มีอยู่1,400อัพอะไรได้บ้างตอนนี้อ้าวโอเคเหมือนห้องครัวจะอัพได้แล้วเดี๋ยวเราทำการอัพห้องครัวเลยแล้วกันไหนเฮ้ยมีห้องน้ำด้วยนะ มีห้องน้ำแล้วมี stair มีบันได มี upstairs มีชั้นบนอีกเหรอโอ้เยี่ยมเลยลูกค้าหน้าบูดมาเชียวอ้อเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าผมได้ทำการเปิดไอ้ตัวนี้ไว้หรือยังauto approve ต้องเปิดไว้ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง approve เองเดี๋ยวเราจะอาจจะซื้อเครื่องรูดบัตรด้วยนะครับว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเฝ้าร้านตลอด เราจะได้ออกไปทำ quest ทำอะไรของเรานะตามภาษาเด็กแนวโอ้ ห้องครัว สวยมากเท่โอ้มี RGB เข้ามาในห้องครัวด้วยเนี่ย เฟี้ยวว่ะเออเท่เท่เท่เอ้ยเอออ๋อในเครื่องไอ้นี่โอเคเดี๋ยวผมขอทำการดูบิลนะว่าเราต้องจ่ายอะไรบ้างนะครับ Electricity ค่าไฟจ่ายไปโอเค จะได้ไม่มีปัญหาเงินมันขึ้นเร็วมากเลยนะคอมอ่ะผมมีแค่3เครื่องนะครับแล้วมันไม่ใช่คอมที่แรงด้วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะอัพคอมเครื่องที่4แล้วเราก็อัพเครื่องที่1 2 3ที่ผ่านมาให้มันแรงเท่าเครื่องที่4ดีไหมแล้วเอาเครื่องที่4ก่อนดีกว่าแล้วเรามาดูว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราจะได้ summary ออกมาได้ว่าเออมันจะต้องจ่ายเท่านี้นะอะไรเงี้ย เราชอบดำแดงเว้ยผมเป็นคนชอบดำแดงงั้นผมก็จะเอาคอมดำแดงเดี๋ยว add ใส่ bucket ไว้ก่อนนะครับว่าดูว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างนะแล้วมันราคาเท่าไหร่เก้าอี้ โหเก้าอี้ชมพูโหถ้าเป็นเก้าอี้ร้านเดียวกับร้านเราคงจะเฟี้ยวน่าดูนะครับแต่อย่าลืมนะว่าเราต้องจ้าง maid กับจ้างเรื่องของพ่อครัวด้วย ลืมไม่ได้เลยตรงนี้งั้นเอาเป็นเก้าอี้สีดำขาวเงี้ยไม่น่าเข้าเอาเก้าอี้นี้แล้วกันตัวนี้ปึ้งสวยเลยหรือว่าถ้าใครเห็นเก้าอี้ไหนสวยหรือว่าชอบเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูนะฮะเผื่อเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเก้าอี้ดู แล้วก็เรื่องของคีย์บอร์ดเราก็ต้อง RGB ว่ะผมชอบคีย์บอร์ดทรงนี้ว่ะแข็งๆดูแข็งแรงดูใช้ได้นาน งั้นก็เอานี้แล้วกัน add ไป1อันนะครับมอนิเตอร์มอนิเตอร์ gaming มันต้องมีแดงอันนี้มีแดงๆมีขีดแดงๆตรงนี้เอานี้แล้วกัน <laughs> 1,100 แพงมากต่อไปก็ต้องเมาส์ RGB สิ เอานี้แล้วกันต้องมี mouse pad แบบว่าสะบัดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลากหัวคมๆกันไปแค่ลูกค้ารับเงินโอ้โทษทีครับไม่ได้โอ้โห ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ mouse pad เราเอา mouse pad แบบสีดำดีกว่า clean clean ร้านเท่ๆนะครับแล้วก็โต๊ะโอ้มี2ตัวว่ะมีตัวนี้กับตัวนี้เฮ้ยแต่อันนี้มันดูเป็นโต๊ะ gaming มากกว่าเนาะอันนี้มันดูเป็นแบบโต๊ะที่มันเป็นไม้ๆเป็นข้างๆเยอะๆนี่ไม่ค่อย work เอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้เรามีเงิน 1,100 โอ้เงินกลับมาเร็วเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องจ้างพ่อครัวนะครับเดี๋ยวเราดูราคาของทั้งหมดกันโอ้ยกดผิด มี 7 ชิ้นนะครับมีคอมพิวเตอร์เคสนะครับมีเก้าอี้มีคีย์บอร์ดมีจอมีเมาส์มี mouse pad นะครับมี gamer table มีโต๊ะน่าจะครบละเดี๋ยวมันทั้งหมด 5,000 ไม่ยากเท่าไหร่แต่ผมจะไม่ปั่นสล็อตผมพยายามจะไม่ปั่นสล็อตผมคิดว่าเงินมันเฟ้อเร็วมากเวลาเราไปปั่นสล็อตแต่ก็อาจจะนิดนึงอะถ้าเราเร่งให้มันเสร็จภารกิจเร็วๆอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปจ้างพ่อครัวกับ maid ก่อนนะครับตอนนี้ค่าใช้จ่ายร้านเราก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ต่อ 3-4 วันก่อนจะไปจ้างพ่อครัวเนี่ยผมต้องทำการดูก่อนว่าสแกนไวรัสสแกนไวรัสไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเราซื้อสแกนไวรัสไว้ก่อนนะครับมันจะได้สแกนให้เราอัตโนมัติเลยโอเคพนักงานนี่เราจ้างได้แล้วนะฮะจ้างพ่อครัว อันนี้จ้างคนเสิร์ฟอาหาร สวยแล้วก็จัดการออเดอร์ให้เราได้เราจะได้ไม่ต้องเสิร์ฟอาหารนี่อ้าวลูกค้าครับขอบคุณครับจริงๆอะผมอัด part 4อะไปทีนึงละเล่นซ้ำไปทีนึงละแล้วผมลง Windows ใหม่แล้วมัน save หายไหนบอกมัน save บน Steam Cloud ผมก็ไม่รู้อ่ะทีนี้ผมก็เลยต้องเล่นใหม่คือเท่ากับผมเล่นใหม่ไป2รอบเลยนี่ต้องยอมรับเลยมันเลยทำให้ผมรู้อะไรหลายอย่างขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราทำได้ใน Ghost เนี่ยคือเราซื้อรีวิวได้เพิ่มวันละ3ครั้งแล้วก็จ่ายตำรวจครั้งหนึ่งมันจะไม่มาตรวจเรา auto approve เราซื้อไว้แล้วนะครับมันซื้อทีเดียวห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเราต้องอัปเกรดคอมประมาณ 4,900 เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าวันนี้มีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างไหมนะฝากร้านด้วยนะครับน้องๆฝากร้านด้วยนะครับพี่กาดเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมขอไปหาฮาโบหรือเบกก้าก่อนนะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเผื่อจะมีภารกิจให้เราทำกันบ้างวันนี้ให้เบกก้าเดินเป๋ๆอยู่นั่นไม่มีนี่ไงเจอฮาโบแล้วพี่ดอมวิดพื้นสวัสดีครับพี่ดอมไอ้เจ้าเหมียวแวะเล่นกับแมวก่อนดีไหมเนี่ย อ่ะไปหาฮาโบก่อนแล้วกันโอ้ยแมวเต็มเมืองเลยมีทั้งหมาทั้งแมวเลยน้องหมา โอเคฮาโบสวัสดีครับให้เราเอา USB เนี่ยไปส่งให้ผู้ชายที่เป็นทักซิโดสีขาวอ่ะแน่นอน of course เลยแล้วก็เอา USB ไปครับเฮ้ยจะล่วงว่ะจะล่วงว่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปนอนทันไหมเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนอนก่อนนะผมลืมดูหลอดความง่วงของเราเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันให้เราเอา USB นะครับไปให้ผู้ชายในสูททักซิโดสีขาวคาดว่าน่าจะเป็นไอ้ผู้ชายที่หน้าเหมือนอีลอนมัสก์คนนั้นนะเอ้ยอันนั้นผมไม่อยากให้มันหลับอย่างนี้เว้ยพอหลับอย่างนี้ปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราพลังงานไม่เต็มเห็นไหมตอนตื่นขึ้นมาช่างมันเดี๋ยวเราเติมอาหารให้เมียครับเมียไม่ต้องทำงานเลยครับตอนนี้คือร้านเราผมรู้สึกได้ว่าร้านเรามันกำลังไปได้สวยนะโอเคครับลงชั้น1ชั้น2ไม่ต้องไปแล้วชั้น2มันบึ้มไปนานแล้ว ไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดไปทิ้งไปผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ชั้น2อีกไหมหรือว่าเกมมันมีแค่นี้อะไรเงี้ยหรือว่า quest หมดก็คือจบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าโอเคครับภารกิจของเราวันนี้ก็คือตื่นเช้ามาต้องตามหาอีลอนมัสก์ก่อนไม่แน่ใจว่าใช่หมอนี่ไหมน่าจะใช่นะครับโอเคส่งไปแล้วนะครับมันก็ไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยเนาะคุยกับ hobo ครับได้500ว้าวเยอะมากถือว่าไปเป็นเงินทุนนะครับมี 1,900 แล้วโอ้ร้านเปิดแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับครับแหมหน้าบูดมานะครับโอ้ยลืมไปโอ้โหลูกค้ามาด้วยกันมีกลิ่นขี้บนหัวแสดงว่าร้านเรากำลังเหม็นร้านนี้เหม็นจริงๆเอาหมดว่ะผมขอวิ่งไปซื้อสเปรย์ก่อนแล้วกันนะครับคุณลุงครับขอขายสเปรย์อันเก่าที่ถือมาครับแล้วก็ขออนุญาตซื้อสเปรย์เป็นสัก2กระป๋องแล้วกันครับโอเคซื้อมา2ถือกลับไป1มีอะไรที่เราต้องซื้อไปไหมมีอะไรน่าสนใจไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะลุงครับขอบคุณมากครับรับสเปรย์ไปแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับโฮโบบอกมีอะไรให้เราช่วยกันโอเคมันให้เราเอาชนะผู้ชายที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแล้วก็รองเท้าสีแดงดำนะครับเอาละเดี๋ยวผมขอฉีดสเปรย์ในร้านก่อนผมรู้สึกว่าร้านผมนี่เหม็นหึง เราอาจจะไม่ได้ค่อยได้อยู่ร้านแล้วด้วยนะเนี่ยแต่เดี๋ยวดูเช็คเงินก่อนมีอยู่ 2,300 นะครับตอนนี้ลูกค้าก็มานั่งรัวๆเลยนะเรามีทั้งอาหารมีทั้งอะไรแต่ว่าเรามีร้านอาหารเนี่ยมันก็ต้องมีพวก item ที่เป็นเรื่องของไมโครเวฟมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ป่ะโอเค เดี๋ยวนะดูอะไรมีอะไรที่เราสามารถซื้อได้ระหว่างนี้บ้าง vending machine ก็น่าสนใจตู้กดน้ำเราซื้อพวกนี้แล้วกันนะครับมันจะได้สามารถที่จะมีอาหารหรืออะไรได้เยอะขึ้นนะตู้เย็นโอเคขอบคุณครับลูกค้าไมโครเวฟพันกว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน vending machine ก็เกือบพันเอาไว้ก่อนนะโอ้ยมีตัวจัดการเรื่องของไฟไหม้ด้วยนะครับแล้วก็มีกาแฟลูกค้าก็ต้องกินกาแฟนะเวลามานั่งเล่นเกมทำงานร้านเราเนี่ยก็ต้องแบบตาตื่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันเรามีเป้าว่าเราต้องการ 5,000 นะเพื่อที่จะทำการซื้อคอมใหม่ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านเรารัวๆเลยเราไปจัดการไอ้นั่นก่อนแล้วกันนะผู้ชายใส่เสื้อหนังสีดำรองเท้าสีแดงดำมันนี่แน่นอนนี่แน่นอนนี่แน่นอน ดูหน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย อ้าวผ่านแล้วครับโอเคภารกิจของเราสำเร็จครับตามหาโฮโบเพื่อส่งภารกิจครับผมคุณลุงครับคุณลุงไม่ได้ยินผมไหมเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเจอโฮโบแล้วได้ตังค์ไหมเนาะได้ตังค์จะได้ boost ภารกิจโอ้ 1,000 บาทเยอะมากเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุงโอ้มี 3,200 แล้วนะครับอีก 1,800 เองอ๋อรับเงินลูกค้าครับเดี๋ยวไม่งั้นลูกค้าจะโดนพิกัดเรากระทืบนะครับเพราะถ้าเราไม่รับเงินลูกค้ามันจะเดินออกจากร้านไปเว้ยแล้วก็กะก็จะไปกระทืบลูกค้าแล้วเขาก็จะรีวิวร้านเราแย่เว้ยเดี๋ยวเรามาซื้อเกมเพิ่มนะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ซื้อเกมเพิ่มมาอีกเยอะเลยเดี๋ยวผมซื้อเกมเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ อีกแค่3เกมอ่ะ buy ให้หมดเลยเพื่อประสบการณ์ที่ดีของคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านพี่ยุ้ยนะครับ เฮ้ยมันบอกว่าอะไรอ่ะอ๋อ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยคุณภาพยังไม่ค่อยดีเราก็ต้องอัพคอมพิวเตอร์ของเราเดี๋ยวรอเลยลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องปรับร้านให้มันแพงขึ้นวะปรับให้แพงแล้วกันเพื่อเราจะได้เงินเร็วขึ้นแล้วก็เราจะได้ของเอามาอัปเกรดร้านลูกค้าจะได้เล่นเกมแบบเฟี้ยวๆกันไปครับผมคอมแรงๆเอาละเอาละเอาละรับตังค์ครับรับตังค์ครับมีเท่าไหร่แล้ว 3,400 โอเคเรามีตู้เย็นเรามีเครื่องอบขนมปังแล้วนะครับเอ๊ะจริงๆเราน่าจะเอาไปเสิร์ฟเองได้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเรามีน้อง maid แล้วน้อง maid เรางามมากเลยนะดูดิปัดแก้มแดงๆแดงไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนที่หลังอะไรเงี้ยป่ะโอเคตอนนี้เหมือนเราเริ่มง่วงแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องปิดร้านแต่ว่ามันยังเช้าอยู่เลยอะ นอนตอนนี้มันจะตื่นกี่โมงมันไม่มี item อะไรที่สามารถทานหรือดื่มแล้วมันเพิ่มพลังงานเพิ่มหลอดความง่วงเลยเหรอวะ น่าจะต้องมีนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันทำอะไรกับเรื่องของกาแฟตู้เย็นอะไรพวกนี้ได้มาเผื่อมีอาหาร เอ๊ะตู้เย็นนี่ไม่มีอะไรเลยว่าแล้วเอามาทำไมนี่อ่ะเช็คตังค์เช็คตังค์ 4,900 หรือยัง 3,700 นะ ตอนนี้เนี่ยเราทำตามที่เราคิดได้แล้วคือเรามีห้องครัวมี maid มีพ่อครัวแล้วแล้วก็ additional นิดหน่อยก็คือมีเรื่องของตู้เย็นกับเครื่องปิ้งขนมปังเอาละอีลอนมาร์กมาใช้บริการร้านกูซะแล้วอีลอนมาร์กยืนปั่นสล็อตซะแล้วอ้าวสุดยอดเราอาจจะต้องปรับให้มันแพงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเนี่ย fake review อันนี้ fake review ชัวร์แต่ว่ามันมีรีวิวว่าคอมพิวเตอร์เราอ่ะมันกากเกินมันเลยเปิดเกมที่เล่นไม่ได้เกมเรามีเยอะจริงแต่คอมพิวเตอร์เรากากเพราะฉะนั้นรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับงั้นหลังจากนี้ทุก part เราจะเปลี่ยนคอมเราหนึ่งเครื่องให้เป็นระดับ high-end แบบนี้ทุกเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเอาระดับนี้ไปก่อนแล้วค่อยเพิ่มระดับไปเรื่อยๆเพิ่มของเรื่องของเคสเปลี่ยนแค่เคสคอมพิวเตอร์ก็น่าจะจบละเปลี่ยน PC ก็น่าจะจบละเรื่องอื่นไม่น่ามีปัญหา เพราะเราก็จัดคุณภาพอยู่นะของอ่ะของในเกมไม่อย่างคุณภาพดูเก้าอี้ที่กูนั่งดิ ตัวละ500เอ้ยไฟไหม้ครับไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวถังดับเพลิงถังดับเพลิง ไหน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 โอ้โหนั่งชิวเลยลูกค้าพี่ดอม พี่ดอม ถอยออกไปนิดนึงพี่เดี๋ยวไฟไหม้โอ้โหดูอะไรไม่เกรงใจกูเลยไฟหยุดไหม้แล้วโอเครอดไปฮะรับครับเอ้ยโอ้โหจะมาขโมยของบัตโท ให้รู้ซะบ้างว่าใครมันยืนอยู่หน้าร้านเฮ้ยน่าจะเริ่มซื้อน่าจะซื้อได้แล้วปะซื้อแล้วอ้าว 4,900 ได้แล้วนะได้แล้วเหมือนได้แล้วเหมือนเราได้สามารถที่จะซื้อได้แล้วโอเคซื้อครับ โอ้วันนี้มันอะไรมันก็เป็นไปตามแผนเฮ้ยเหมือนผมจะล่วงอีกแล้วว่ะถ้าผมล่วงรอบเนี้ยมันก็จะไม่เต็มอีกลืมไปนอนอ่ะเดี๋ยวเป็นว่าผมปิดร้านก่อนแล้วกันอ่ะปิดร้านอ่ะรับเงิน รับเงินอ่ะปิดไฟของมาแล้วด้วยอ่ะปิดร้านเนี่ยแม่งล่วงพอดีเลย น่าจะมีอะไรแจ้งเตือนเรานิดนึงเนาะแต่ว่าเขาก็แจ้งเตือนมันก็เด้งขึ้นมาเวลามันเหลือน้อยแต่ว่าบางทีเราไม่ได้มองอย่างนี้เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะเพื่อที่จะได้เปิดร้านบริการลูกค้าไปแบบยาวๆนะครับตอนนี้เราไม่ดูแลสุขภาพเลยนอนดึกตลอดอ้าวเรามีสเปรย์ชิ้นผมว่าจะได้ขายทิ้งแหละเดี๋ยวจะซื้อเครื่องพ่นสเปรย์มาเหมือนมันมีเครื่องพ่นสเปรย์ขายด้วยนะครับ เครื่องพ่นสเปรย์พวก alarm ไฟไหม้อะไรพวกนี้มีเยอะเลยเยอะแยะเลย แวะกินข้าวครับโอเคเฮ้ย มี quest ใหม่จากฮาโบมาอีกแล้วมันบอกว่ามัน design device บางอย่างแต่ว่ามันต้องใช้เครื่องปั่นไฟที่โคตรแพงมันต้องการ 25,000 ดอลลาร์ถ้าคุณสามารถหาเงินให้ผมผมจะทำการประดิษฐ์เครื่องนี้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ไม่มีตังค์ให้ตายแต่โฮโบกูมีอยู่300ไม่พอ เฮ้ย เราได้คอมใหม่แล้วเมื่อวานเห็นแท็กซี่อูดมาส่งแล้วนะครับคอมใหม่ของเราเดี๋ยว โอ้แสบตา ไม่ชินสักทีมา เปิดครับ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 เอาเก้าอี้โอ้เอาไม่ใช่เอาเก้าอี้เอาโต๊ะเข้าไปก่อนเลยโต๊ะเข้าไปก่อนเลยหมุนครับหมุนอุ้ยมีปลั๊กข้างล่างด้วยนะประมาณนี้แล้วกันโอ้โหสีแดงเข้ากับ LED เราเลยนะยอดแล้วก็มันไม่มีอะไรที่เข้ากับแดงดำได้มากกว่าสีดำแล้วล่ะงั้นเราก็ต้องจัดเก้าอี้สีดำนะครับใจเราก็อยากได้เก้าอี้สีแบบสีแดงดำไม่มีอ่ะมันมีแต่แบบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้ไปเลยเป็นแดงส้มดำแต่ผมคิดว่าสีเนี้ย perfect ละถ้าระดับโต๊ะคอมขนาดนี้ผมไม่อยากเอาเคสไว้ข้างบนเลยวะแต่มันจะทำไงได้โอเควางไว้แล้วกันนะตึมโอเคเราเอาจอแต่ต้องดูก่อนนะว่าถ้าเอาเคสไว้ข้างบนอะจอมันจะวางยังไงวะมันไม่กลางอะมันรู้สึก feel ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะแต่ก็นั่นแหละเอ๊ะหรือว่าเราจะเอาเคสไว้ข้างล่างวะมันจะดับไฟยากนะถ้าเวลาไฟไหม้แต่ว่าคอมมือหนึ่งคุณภาพดีแบบนี้มันคงไม่ไหม้ง่ายๆหรอกมั้งอะ mouse pad ครับไปเนี่ยลากหัวคมๆไปเลยครับคุณลูกค้าถือว่าได้อยู่นะก็ดูสมดุลดีแต่ถ้าเป็นหลักความจริงแล้วไม่วะไม่ไหววะอ้าวคีย์บอร์ดวางครับโอ้คีย์บอร์ดสวยมากผมชอบมากนะเป็นเรื่องของ Logitech เนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โห มันแจ่มอ่ะมันแจ่มซะเหลือเกินว่ามันแจ่มอ่ะเราได้คอมใหม่เราก็เปิดอุ้ยบิลมาเยอะว่ะรอบนี้บิลอะไรอะเราขอดูหน่อยแล้วกันนะโอเคเคลียร์บิลครับจ่ายเยอะแน่เลยว่ะ600 700 800 900 1,100 1,200โอ้โหตังค์ไม่พอเอาจ่ายนี้ก่อนแล้วกันเหลือ70จ่ายนี่โอเคแล้วเดี๋ยวมาสคอตกับ cleaner เดี๋ยวชำระอันนี้มันจะยังไม่ไปนะเหมือนมันจะให้เราก่อน1วันถ้าวันนี้เราไม่ชำระพรุ่งนี้มันก็จะหายอะไรประมาณนี้ผมว่านะสวัสดีน้องเมย์ทำไมหน้าน้องเมย์ดูไม่มีความรู้สึกเลยเลยวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้ชีวิตในวันนี้ไปเรื่อยๆชิวๆครับภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหพี่เจิมคอมแล้วโอ้โหจัดเฟรนช์ฟรายไหมคอมมันดีนั่งเล่นเกมเพลินๆเฟรนช์ฟรายกับฟงกาแฟนั่งกินไปเลยไหมลูกค้าอย่างชอบ นี่อันนี้ก็สั่งอะไรเนี่ยไก่ถังทอดกรอบโอ้โหสุดยอดว่ะเดี๋ยวผมไปกินข้าวด้วยนะตอนนี้เหมือนมีร้านแทงม้าด้วยนะเราต้องเก็บตังค์ 25,000 เพื่อที่จะไปให้โฮโบนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีหลายอย่างที่เราสามารถจะหาตังค์ได้หนึ่งเลยคือเราขุดบิตคอยน์เว้ยถ้าเราขุดบิตคอยน์มันก็จะไป passive income ให้เราหรือปรับให้แพง <laughs> ถ้าเราปรับร้านเกมเราให้แพงนะผมว่าแป๊บเดียว 25,000 เนี่ยแป๊บๆ300ละหรือว่าเราจะซื้อเรื่องของเครื่อง machine ดีวะถ้าคนมาเล่นวันหนึ่ง12 คนคืนทุนครับ machine เรา 1,400 น่าสนใจแต่ถ้าว่ามีอย่างอื่นหลายอย่างที่น่าสนใจกว่านะสิ นี่ก็มีห้องน้ำมีบันไดมีชั้น2อะไรอย่างเงี้ย อ้าวมีคนอ๋อไม่ได้ชักดาบโทษทีครับโทษทีอันนี้ชักดาบโดนบึ้มอุ้ยมึงชักดาบไป300โอเคเดี๋ยวเราจ่ายบิลก่อนแล้วกันนะเรามีตังค์พอที่จะจ่ายบิลแล้วแล้วก็หมดอีกแล้วเหลือ28 บาทปั่นสล็อตไม่น่า work หรือว่าผมจะ ปรับให้มันแพงดีวะแต่ตอนนี้คือเรามีคอมแรงๆแล้วนะครับมันจะมาเม้นว่าร้านเราคอมกากแต่ว่าเราก็ยังมีคอมกากอีก 2-3 เครื่องนี่หว่าแต่ผมว่านะคนไม่ค่อยเข้าร้านเพราะว่ามันแพงไปเว้ยผมจะปรับให้มันอยู่ใน rate normal แล้วกันนะ rate normal เพราะตอนนี้เราต้องใช้เงินเรายังปรับให้มันถูกไม่ได้โอเคเอาอาหารก็ขายดีนะครับขายดีขายเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆร้านอาหารเราโอ้โหคนเต็มร้านเลยว่ะรกสุดๆเลยอาจจะต้องจะเป็นต้องขยายตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรู้เรื่องของห้องน้ำนะมัดคอตเราจ่ายเงินบิลทุกอย่างเรียบร้อยโฮโบ ผมก็อยากจะจ่ายนะผมไม่มีตังค์อะลุง เราต้องหาวิธีหาเงินที่มันรวดเร็วแต่ผมไม่อยากไปไอ้นั่นแล้วว่ะเดี๋ยวมีเท่าไหร่มี700เครื่องขุดบิตคอยน์นี่เราลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอดู map สักครู่นะครับโอเคเครื่องขุดบิตคอยน์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราต้องมอนิเตอร์เรื่องของพลังงานเราด้วยนะไม่งั้นล้มขึ้นมาเราซวยโหเสียงโคตรดังเลยว่ะเครื่องขุดบิตคอยน์ rig 650การ์ดจอ500เพราะฉะนั้น1 rig ใส่ได้1 2 3 4 5 ตัว 5 5 25 3,150 บาทสำหรับเครื่องขุดบิตคอยน์แต่ผมว่าเครื่องขุดบิตคอยน์เสียงมันดังมากเลยนะเมื่อกี้ที่เข้าไปอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไปเปิดที่ร้านเนี่ยแล้วเปิดข้างนอกเอามาเปิดข้างล่างมาจะรบกวนลูกค้าเราได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำการอัพชั้น 2 แล้วค่อยมีเครื่องขุดบิตคอยน์ดีกว่า สำหรับ part เนี้ยอาจจะประมาณนี้ให้ลูกค้านั่งเล่นชิวๆอีกสักนิดขอสูบตังค์ลูกค้าอีกสัก 1,000 แล้วกันมันจะได้แบบชิวๆไปนั่งเล่นชิวๆโอออเดอร์เยอะมากเลยนะวันนี้ออเดอร์สำหรับอาหารรีวิวร้านเราก็อยู่ที่ระดับแบบ 32 เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเขารีวิวเราไม่ดีนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือซื้อรีวิวดีวะ เดี๋ยวซื้อตำรวจด้วยอ่ะสแกนเวลาเสร็จแล้วเราสแกนเวลาทุกวันนะครับร้านเราแม่แต่ว่าบิลสแกนเวลามันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นในหน้าให้เราจ่ายบิลนะเราต้องมันคอยเลือกเอาเองมี6เครื่องเอ้ยมันรวมเพย์ด้วยไหมเนี่ยมันสแกนไวรัสเพย์ได้ด้วยเหรอวะ1 2 3 4อ๋อเครื่องหลักเราด้วย1เครื่องเป็น6โอเค อย่างน้อยๆคือคอมแม่ไม่โดนนี่ได้รีวิวมาแล้ว bad comment eat shit โอ้ยคอมเมนต์ไม่ดีไปกินขี้ซะโหดจังวะเดี๋ยวผมทำการปิดร้านแล้วก็ทำอะไรอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวต้องรีบกลับไปนอนให้ได้วะรอบนี้ไม่งั้นอะซวย ปิดร้านแล้วครับปิดร้านแล้วครับกลับบ้านครับกลับบ้านครับทุกคนไปไปปิดร้านปิดร้านทุกคนครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวผมขอรีบกลับบ้านไปนอนก่อนอ้าว โอ้โห ลูกค้ามันเบี้ยวตังเรา จำไม่ได้วะเราไม่ว่างพอที่จะไปยืนต่อยกับใครวะเราจะล่วงก่อน เปิดดิเปิดดิ ขึ้นชั้น3ไปขอให้นอนทันเถอะนอนไม่ทันอีกแน่เลยผมว่าล้มก่อนผมว่านอนไม่ทันเนี่ยเปิดประตูเนี่ยก็หมดแรงแล้วเนี่ย ทันไหมทันไหม นิดเดียว ทันโอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะว่าเราจะทำอะไรแล้วก็มีอะไรมาบ้างใหม่ๆใน part ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะขยายชั้น2แล้วก็ทำเรื่องของเครื่องขุดบิตคอยเพื่อที่จะไปลุยในด้านของไอ้ 25,000 quest ของ hobo อะไรนั้นนะครับโอเคตอนนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับขอทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผมแล้วเจอกันเด้อบ๊ายบาย